เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
นี่ครับทำอะไรครับ มาล้วงอะไรในกระเป๋าแม่เนี่ย อะไร วันนี้มาเล่นอะไรกันครับ โอ้โหนี่อะไรนี่อะไร นี่เราจะมาเล่นอะไรนะปาลูกโป่งปาลูกโป่งนี่ถ้าใครปาแตกหนึ่งลูกใช่ไหม
ใช่
ก็จะได้เลือกรางวัลนี้มีรางวัลตุ๊กตาแม่เตรียมรางวัลมาให้เลย
เล่น เล่นเล่นเล่นคนละ3 ดอก
อ๋อแม่เล่นด้วยใช่ปะ อ๋อ นี่นะนี่นะนี่เรามีลูกดอกมาแล้วก็นี่รางวัลใหญ่ของเราคืออะไร ได้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องเหรอ
ไม่ อันนี้คือรางวัลใหญ่
นี่ถ้าใครปาได้เลือกเลยนะมีตุ๊กตาสวยๆให้เลือกนี่เป็ดด้วย
โอเค
ตุ๊กตาดราก้อนไดโนเสาร์ก็มี นี่ปิกาจูก็มีเลยครับดู
Oh yeah.
รางวัลใหญ่มากดูนะนี่เส้นนี่ให้ใกล้ๆเลยนี่ไม่ต้องไกลดูสิเริ่มหรือยังจ่ายตังค์ยังเนี่ย20 บาทนะครับหนึ่งเกมอ่ะ หนึ่งเกม20จ่ายมาเลย <laughs> จ่ายมาได้ครับมา20นะ
เหรียญหนึ่งนะ
เริ่มเลยนะครับหนึ่งดอก20
5 บาท
พร้อมยัง
เด้ง
<laughs> ไม่แตก
บ้านเริ่มใหม่ได้
ไม่ได้ครับปาได้3 ครั้งหนึ่งดอกปาได้3 ครั้ง ไม่ได้ เกมแล้วตาแม่ตาแม่
ยัง
ฮะ
เลขสองอัน
อะไรนะ
เลขสอง
เอาเหรอ3 ดอก20เหรออ๋อ โอ้ เด็กครับต้องปาแรงๆดิ ต้องปาเดี๋ยวไปเรียกปามาปาด้วยไหม ให้ปามาแข่งกับเด็กฮาร์ปดีกว่าจะได้เลือกตุ๊กตา อย่าเขามีเส้นให้อยู่เนี่ยเดี๋ยวแม่ไปเรียกปามาเล่นด้วยแป๊บนึง ไม่ต้องเหรอ หูเล่นเองจะแตกหมดไหมเนี่ย4 ดอกเนี่ย ไม่แม่ไปเรียกปาด้วยดีกว่าปามาแล้วใครก่อน <laughs> ปานอนหลับอยู่มา ใครก่อนอ่ะ ไม่ออกปาเอาไกลๆนะเดี๋ยวเด็กฮาร์ปก่อน นี่แข่งกันเลย <laughs> ปาเอาไกลๆเลยเหรออ่ะนะ สวัสดีครับใกล้เลยเหรอ เส้นเหลืองเปล่า ว้าว เด็กครับเก่งจังเลยอ่ะโอ้โหนี่ไปปาที่งานวัดได้เลย
ต้องลอง
เลือกตุ๊กตาหนึ่งลูกครับเอ้ยเลือกรางวัลครับเลือกรางวัลโหรางวัลใหญ่โทรศัพท์เลยเหรอ เด็กครับตาพ่อ วู้ฮู้ <laughs> เย้เอาป้ามาเลือกรางวัล ป้ามาเลือกรางวัล
มันมีลูกแก้วขาย
ป้าเอาไหนปิกาจู
แล้ววางตรงนี้ค่ะ
ป้าได้รางวัลปิกาจูต่อไปเลยครับเลยครับ รางวัลเหลือ3นะแต่ว่าลูกโป่งเราเหลือ2
หามาดิ
เฮ้อเอาใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ เส้นเหลืองเปล่า อ๋อตังค์หมดแล้วเนี่ย ต้องซื้อใหม่3 ดอก 20มาจ่ายตังค์ <laughs> ไป นึกว่าอะไรป้าจะได้ปลาเนี่ย เด็กครับ <laughs> เด็กครับไม่เล็งเลย <laughs> เด็กครับรีบมากเลยอ่ะ อ๋อเล็งก่อน อ๋อเล็งตรงนั้นตรงนั้นโอเค โห นั้นต้องนิ่งลูกโป่งต้องนิ่งเหรอ นะลากเส้นมาเลย เป๊ะ <laughs> ตาพ่อ พาเด็กครับถ้าพ่อปลาแตะอยู่หูป้าไกลมากเลยดู <laughs> ตาเด็กหาบ้าง เด็กครับ อ่ะคนละ3 ดอก เย้เอาเลือกรางวัลก่อน เอาไหนครับ โอ้ ไอเสาน้อยเลยนะ <laughs> ตาใครอ่ะ
ไปเลย
ตาใครอ๋อตาพ่อโอ้ไกลมากเลยพ่อ 1ปลาต้อง3 ครั้งเลยครับ โอ้โหไกลมากปลาทำได้อ่ะ โอ้ ปลาไปเลือกรางวัลเร็ว
เย่นะไม่
เย้แตกหมดเลยนะนี่นะ
มีลูกบอล
ป้าเอาไดโนเสาร์เหลือเป็ดให้น้องนะ ไปให้น้องดีกว่า นี่ดูดิครับโอ้โหแตกหมดเลย
มีลูกโป่งอีกหนึ่ง
อะไร เหลืออีกเหรอ อ่ะหนูจะเอาไปทำอะไรครับลูกเนี้ย เดี๋ยวคะจะเอาไปทำอะไร
ต้องวาง
ฮะนี่จะวางลองจิ้มเลยใช่ไหมสนุกอะสิ นี่ โอ้โห ชอบมากเด็กครับ <laughs> โห เดี๋ยววันหลังเราปาอีกเนอะสนุกดีเดี๋ยววันหลังเราทำงานวัดเลยดีไหม เอาอะไรอะเอาชอบป่ามากไปแล้วนะคะผมสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
อ่ะกระโดดหน่อย สนุกไหมกระโดดหน่อย โหกระโดดได้เหรอขาเป็นแผลไม่ใช่เหรอ
โดดได้
ไหนแผลหายยังดูแผลหน่อย ขอดูแผลหน่อยโอ้แผลยังไม่หายนี่กระโดดได้แล้วนะไปแล้วนะคะผม เด็กฮะบ๊ายบายอะไร
ป้าติด
ปลามั่วแล้วรองเท้าไม่ใส่เดี๋ยวก็เหยียบหรอกครับ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย โอ้ย เล่นมั่วแล้ว